สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝึก flow โยคะสบายๆกันนะคะนำจะให้ฝึกด้วยเริ่มแรกนะคะ ด้วยท่า Sun Salutation ท่าไหว้พระอาทิตย์กันค่ะ ท่าไหว้พระอาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรที่ default เป็น default ของการฝึกโยคะมากๆเลยนะคะ คือเราเริ่มต้นเริ่มแรกจากการฝึก เริ่มฝึกโยคะด้วยท่าไหว้พระอาทิตย์ค่ะนำจะให้ไหว้พระอาทิตย์กันด้วยการเริ่มตั้งแต่ Sun A Sun B กันนะคะ เรามาเริ่มยืนที่หัวเสื่อกันเลยค่ะ เรายืนตัวตึงๆตรงๆนะคะนำย้ำในทุกคลิปเลยค่ะ ยืดตัวตรงๆ เวลาเรายืนเนี่ยเท้าชิดกันขาชิดกันทั้งเส้นทั้งแผงนะคะ เก็บหน้าท้อง เก็บกระดูกก้นกบ หายใจเข้า อูทวะหัตถาสนะ อันนี้คือลมหายใจที่ 1 ของ Sun Salutation A นะคะ ใน Sun Salutation A เนี่ยมีทั้งหมด 9 ลมหายใจ เดี๋ยววันนี้นำจะเริ่มนับลมหายใจของ Sun Salutation นะคะว่า 9 ลมหายใจเนี่ยตรงไหนนะคะ เราจะได้มาดูกันค่ะ หายใจเข้านะคะ อันนี้คือลมหายใจที่ 1 ของ Sun Salutation A ค่ะ หายใจออก อุตนาสนะเป็นลมหายใจที่ 2 ของ Sun A หายใจเข้า Flat Back ลมหายใจที่ 3 หายใจออกนะคะจตุรังคะดันดาสนะลมหายใจที่ 4 ค่ะ เราก็วางเข่า อกคาง หายใจเข้า ลมหายใจที่ 5 ค่ะ upward facing dog หายใจออก ลมหายใจที่ 6 ค่ะ downward facing dog นะคะ เราจะค้างท่าอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ 5 ลมหายใจเข้าออก ลึกๆ ยาวๆ ค่ะ หายใจเข้า ลมหายใจที่ 7 flat back นะคะ ลมหายใจที่ 8 อุตนาสนะค่ะ ลมหายใจที่ 9 อูทวะหัตถาสนะ แล้วก็หายใจออก อันนี้คือ Sun Salutation A นะคะ ใน Sun Salutation A เนี่ย มีทั้งหมด 9 ลมหายใจนะคะ เป็น 9 วิญญาสะ เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย เวลาเราทำ Sun Salutation เนี่ย แล้วที่คุณครูผู้ฝึกบอก 9 ลมหายใจเนี่ย มันมีตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวนำจะลอง 9 ลมหายใจของ Sun Salutation A อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคราวนี้นำจะทำทางฝั่งนี้บ้างนะคะ เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราทำวิญญาสะของ Sun Salutation เนี่ยจริงๆแล้วเขามาจาก 9 ลมหายใจตรงนี้เองค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มจากการยืนหัวเสื่อ หายใจเข้า ลมหายใจที่ 1 อูทวะหัตถาสนะ ลมหายใจที่ 2 ค่ะ อุตนาสนะ พับลำตัวลง ลมหายใจที่ 3 อัดดาอุตนาสนะนะคะ flat back ยืดหน้าขึ้นมาค่ะ ลมหายใจที่ 4 จตุรังกา ลมนี้นำจะไม่วางเข่านะคะ ไม่วางเข่าอกคางนำจะงอที่ศอกได้ทั้งสองแบบ ลมหายใจที่ 5 upward facing dog อูทวะ นะคะ ลมหายใจที่ 7 Downward Facing Dog ค่ะ อโดมุขสวาสนะนะคะ ลมหายใจที่8โทษค่ะ ลมหายใจที่ 7 นะคะ Flat back ค่ะ ลมหายใจที่ 8 อุตนาสนะค่ะ ลมหายใจที่ 9 อูทวหัตถาสนะ แล้วยืดตัวเห็นไหมคะ อันนี้เป็น vinyasa 9 ลมหายใจของ Sun Salutation A นะคะ เดี๋ยวเราลองไป ทำแล้วก็ฝึกตาม vinyasa นี้ดูนะคะว่าเราจะได้ 9 ลมหายใจของ Sun A หรือเปล่านะคะ ลองดูค่ะโยคะเนี่ยจริงๆจริงๆแค่การฝึกธรรมดาก็ได้นะคะ เราไม่ต้องถึงกับนับลมหายใจ แต่ถ้าเราอยากรู้ที่มาที่ไปของตัวท่าเนี่ยให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราหายใจเข้าออกเนี่ยมันมี 9 ลมหายใจ 9 vinyasa ของ Sun Salutation A ลองดูนะคะ เราจะได้รู้ลึกซึ้งว่าจริงๆแล้วลมหายใจแต่ละ การเข้าการออกที่เขานับเป็น 1 2 3 เนี่ยมันมาจากไหนนะคะ Sun Salutation A มี 9 ลมหายใจค่ะ vinyasa ของเขานะคะ แล้วสนุกสนานกับการฝึกโยคะนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปที่นำจะเอามาแกะท่าอาสนะต่างๆของโยคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าจะมีท่าอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ